อยู่ไหน อยู่ไหน คุณผู้ชมจะตามหาคทาสิงห์ครับผม โอ้โห บอกเลยนะฮะกำลังเข้มข้นมากจริง ๆ นะฮะ ทุกวันจันทร์และอังคารทางช่อง 7HD เนี่ย โอ้โห ทั้งพี่ตักนภัสกรนะฮะ รวมถึงแบงค์ อาทิตย์นะฮะ ปูเป้เกศรินทร์แล้วก็แชป วรากรอู้เขากำลังบอกว่าสนุกเข้มข้นมากจริง ๆ นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า ว่าเบื้องหน้าเข้มข้นขนาดนี้ เบื้องหลังการตามหาคทาสิงห์เนี่ยจะเข้มข้นขนาดไหน ตามไปชมเลยครับ อ่ะแชป feedback เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีครับก็เป็นละครบู๊เรื่องแรกของผมเหมือนกันก็เราก็เต็มที่อย่างที่บอกว่าเราก็มีการไปฝึกมาก่อนที่เราจะมาถ่ายทำจริงๆแล้วทั้งวันที่เราถ่ายทำจริงเนี่ยก็จะมีทีมงานที่คอยบอกเราคอยสอนเราตลอดเวลาคือทีมงานแยกเลยคือทีมงานบู๊ซึ่งทำให้แบบการบู๊ก็อะไรออกมาโอเคดีที่สุดครับ
เฮ้ยแต่เท่นะไอฉากเปิดตัวเขาอะที่ไปเธอที่แบบเธออยู่ชายแดนป่ะหรือสักอย่างหนึ่งอะ
อยู่กองไต
เอออยู่กองไตตอนนั้น
แล้วก็แย่งอาณาจักรกันเองใช่
ครับผม
เออ
ใช่เราก็มากอบกู้
ใช่ไหม
เอกราช
กอบกู้เอกราช
ครับ จริงๆแล้ว คนอื่นเขาจะตามหาคทาสิงห์กันจริงๆตัวนิรันดร์เนี่ยอาจจะไม่ค่อยสนใจเรื่องคทาสิงห์เท่าไหร่
สนใจเรื่องอะไรครับ
สนใจปูเป้อย่างเดียว <laughs> ตามเข้าป่านี่ไม่ได้เข้ามาหาคทาสิงห์
มีอำนาจมีเงินทองอยู่แล้วไงคทาสิงห์ทำให้มีอำนาจใช่เขาขาดอย่างเดียวคือความรัก
เออ โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ในเรื่องหรือนอกเรื่องหรอ
ในเรื่องสิครับ
ในเรื่องสิคะ
อ๋อเหรอ
เรื่องสิครับ
เรื่องนี้แชปขาดความรักด้วยหรอไม่เคยรู้เลยนะ
เรื่องคือเรื่องเนี้ยเราคือนิรันดร์เนี่ยจะมาหลงรักซิลินดาแต่แรกพบคือเราก็ชอบเขาแต่ก็จะมาเจอกับคือเขาไม่มีใจให้เรา
ครับ นี่ก็เลยเป็นที่มาของรักสามเศร้า
ครับผมแต่จริงๆเนี่ยตอนหลังหักมุมอะ
โอ้โห ทำไม
ต้องรอดู
เธอจะหันไปรักกันเองเหรอ
ตอนจบมีเซอร์ไพรส์ถ้าคือถ่ายทำไปแต่ไม่รู้ว่าตัดต่อเป็นยังไงนะแต่มีการถ่ายทำที่หักมุม
ครับ
หักมุม ตัวนี้รันกับพี่โอลิเวอร์ไม่ใช่
เฮ้ยเธอจะข้ามรุ่นขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
โหมันเกินไป
ก็จะให้ดูความรักเขาจริงๆหลายๆคนก็จะเริ่มรู้แล้วว่า
คืออย่างที่บอกว่าความรักไม่ได้มีแค่เฉพาะ ผู้หญิงผู้ชายมันมีความรักระหว่างพ่อแม่พี่น้องหรืออะไรเข้าไปอีก
อ่า อ่า
เป้ให้เป้เลือกเอาเป็นปูเป้นะ ไม่เป็นตัวละครนะระหว่างพี่แบงค์กับแชปหนูเลือกใครลูก
เอาใหม่ไม่เอาพี่แบงค์เลยครับเอาเป็นไตกับนิรันดร์น่าจะเรื่องง่ายกว่า
ทำไม อ๋อเหรอ
ไรกับนิรันดร์ดีกว่าอย่าแบงก์กับแชปเลย
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมได้คำตอบใช่ไหมฮะว่าปูเป้ไม่น่าจะเลือกใครสักคนในนี้อ้าวงั้นเป็นตัวละครแล้วกันไตรกับนิรันดร์ถ้าเป็นปูเป้ปูเป้เลือกใคร
เอาเป็นตัวละครถ้า ให้เลือกใครใช่ไหมคะถ้าเป็นปูเป้ปูเป้จะเลือกไตหรือว่านิรันดร์ปูเป้เลือกนิรันดร์ค่ะ
เอ้ย
เพราะว่าเราอยากมีลูกครึ่งไง เขาเป็นคนต่างชาตินะในเรื่องอ่ะ
เขานะเหมือน
ก็คือการที่แบบเลือก
เขาไม่อยากเลือกหรอกแต่เขาพยายามหาเหตุผลที่มันฟังแล้วมันงงๆวนไปวนมายังไงไม่รู้อะ
ต้องเลือก
เรื่องเนี้ย
เหมือนเขาไม่ได้อยากเลือกหรอกแต่เขาก็เอ้ยจำเป็นต้องเลือกสักหนึ่ง
ก็แบบ ชาติ
ก็เลยเอามาสักคนแล้วกัน
แล้วก็หาเหตุผลที่มัน
ไม่ใช่อ่ะอันนี้เหตุผลดี
มีเหตุผลว่าลูกครึ่ง
อันนี้เหตุผลดี
น้อยใจหนึ่ง
เอาน้อยใจกดอะไรกดอะไร
น้อยใจหนึ่ง
น้อยใจหนึ่ง
ไม่ใช่
นี่แล้วเขาเลือกเธอเลยนะเขาไม่เลือกแบบนั้น
ไม่หมายถึงก็เข้าใจแต่เข้าใจน้องแบบเหมือนน้องพยายาม
เหตุผล
เดี๋ยว
ไปอธิบาย
ไม่ชอบเหตุผลแล้วไม่ชอบเหตุผลแล้วหนึ่ง
หนูหาเหตุผลได้ใหม่แล้วก็คือ
ไปเรื่อยนะไปเรื่อย
อ่ะขอให้แบบอันนี้คือดีเลย
อันนี้คือดีเลย
คือ
ดี
มา
ชาติที่แล้วเราเจอคุณ
เหตุผลที่ดี
เปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้าง
เออ
ชัยยะอะฮะชาติที่แล้วเราเจอชัยยะไปแล้วชาตินี้เราอยากเปลี่ยนคนบ้าง
ไอเนี้ยพอได้ <laughs>
คืนนี้รอติดตามได้เลยนะครับสำหรับละครคทาสิงห์ครับผมทุกวันจันทร์อังคาร 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง 7 HD นะครับส่วนตอนนี้นิวหนวดลาไปแล้วนะสวัสดีครับ